มาสวัสดีคุณดูทุกคนครับสวัสดีครับ
逃げ道はあり
Work ไหมอายากาเนชั่น ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่ใช่บอสไม่ work แต่ถ้าเป็นบอสอะ work อยู่ แต่ก็แต่ถามว่า work ขนาดไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเนชั่นแยกตีมันก็จบเวลาอีกห้องเร็วกว่าไง เนชั่นมันทำให้จบเวลาสองห้องได้ไงเออมันมันแบบ แบบช่วยกันแบกช่วยช่วยอากาศแบกอีกห้องแทนได้ไง
逃げ道はありません。
คือมันใช้ไม่คุ้มประสิทธิภาพอย่างนี้ดีกว่าแต่ถามว่า work ไหมก็ work อยู่แล้วไม่มีปัญหาเนชั่นไปกับอะไรก็อร่อยอย่างนี้ดีกว่า
話が通じないならただ。
ここより寂滅の時。
นั่งนะผมอ่านแชทนะครับ
この件はわかるかい？
師匠の技を。
無我の境。裁きの雷。雨描きがたし。
โอเค ถ้าทำเป็นเน็ตกับคาสื่อเสร็จ damage จะเพิ่มเยอะไหมครับหมายถึงอะไรหรอ คาสื่อห้าจะเห็นผลอ่าแต่เป็นเน็ตอะถามว่าเห็นผลไหมก็เห็นแต่แต่เซียงหนิงคุณต้องไปทำหอกก่อน <laughs> อันดับแรกคุณต้องไปตกปลา <coughs> ต้องไปตกปลา อายากาศรีทันไหมอะแบบนั้นอ๋อเขาใส่นาฬิกา อาร์ ได้ครับเขามีนาฬิกา อาร์ อยู่จำได้ อีกห้องใช้เอ็มเอาเอาบนเป็นเต่าผ่านแบบพริบตาแม่งเลย หูเต่ามันเวอร์ อายากาครับอายากาหมายถึงอะไรหรอ
刀は技を支え、
หมายถึงอายากาอะไร ไอ้นี่หรอ
匠は宝を有す。
แรงฮะแรงอาจจะ อ่ะให้เห็นภาพก็ได้
運命よ、ここにいでよ。集中。
สี่หมื่นสองอ่ะถ้ามีเบนเน็ตเอาถ้ามีเบนเน็ตแทนเดียวหน้าก็แรงกว่านี้ครับ แล้วก็ถ้าคาถาเสร็จก็แรงได้กว่านี้ฮะอันนี้สี่หมื่นสอง แล้วก็ถ้าโมนาใส่โมนาใส่เฮนาก็แรงกว่านี้ฮะอืม สี่หมื่นสองคุณคิดว่าแรงยัง <laughs> คิดว่าแรงหรือยังฮะอันนี้
雪を前。運命よ。桜吹雪。
เนี่ยฮะ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อดีเลยลงแฟกลม <laughs> แฟกลมนะฮะ อย่างน้อยชำนาญสามช่องอ่ะ สีม่วงก็ได้ อย่างน้อยสีม่วงก็ได้ เมื่อกี้เห็นมอนปะล่ะ อ๋อ แล้วก็เมื่อกี้ใส่หมวกอัตราคีนะไม่ได้ใส่หมวกความแรงนะ
この剣はわかるかい？股間奥義、雨描き。
料理の時間。
逃げ道はありません。ふっふっふっ。
ปึ๊บ
稲光、すなわち永遠なり。やっとっふっふんはっやっひゅっ、見切りました。
はっ
燃えろ。
ふっはっ。
冒険だ。くらえ。みんなは俺が。この剣はわかるかい？歌よ錦となれ。雨、ここより
ปึ๊บ ป่าเลยกัน
弱滅。
จบ ถ้าอยากฟังเพลงอะไรขอเพลงมาได้นะ ตอนนี้คิวเพลงมีอยู่ห้าเพลงนะครับ จังหวะนี้ ห้องรูปแบบน้ำแข็งเต่าโคตรขี้โกง <laughs> ตัวไฟขี้โกงทุกตัวครับ <laughs> ห้องนั้นตัวไฟตัวไฟตัวอะไรก็ขี้โกงครับ จังหวะนั้น
私を甘く飲みすぎだよ。
せいは風は雲の行くごと。
これが運命です。水中。
失礼。
捕まえたにゃ。
舞
運命が。
ปึ๊บ พี่กดอันตีอ่ะ อยากเก็บอันตีไว้ไว้รอบหน้ามากกว่า ค่อยๆตีแล้วกัน โอเค ตัวไหนมุด
私を甘く見ないで。
風よ。
ตัวไหนมุด ตัวไหนมุด ตัวไหนมุด
運命には逆らいません。運命です。
神里流消滅。踊りなさい。
โอ้ย easy เดี๋ยวสิ้นเดือนเอาอากาศเนชั่นลงไทเอ็มต้องการกระจายอันตินะฮะเป็นน้ำแข็งหรือไฟอะ ฮะ หมายถึงอะไร กระจายไฟ <laughs> มันก็ต้องกระจายไฟสิ เพราะว่าไม่งั้นเราจะได้บนธาตุไฟได้ไง ถ้าไม่กระจายไฟเลย <laughs> เราก็ต้องกระจายไฟถูกแล้วป่ะ หรือหรือหรือพี่เข้าใจอะไรผิดวะ
裁きの怒
熱々でしょ。
の件はわかるかい？歌よに。
師匠の技を食らいな。
見切りました。
ปึ๊บ
稲光、すなわち永遠なり。鏡の花。逃げ道はあります。
โอ้ ถอยหลังไปนู่น
みんなは俺が、股間奥義。
ปึ๊บมานี่
無我の境地。
มุดไปมุดมาก็สนุกเหมือนกันเนี่ย ไม่ซีเรียสไม่รีบผ่านอยู่แล้ว มันผ่านแหละ ค่อยๆเล่นได้อย่าไปซีเรียส ลังเลต้องกระจายไฟให้เซียงหลิงหรือกระจายน้ำแข็งให้อากะ แปะน้ำแข็งไว้ที่มอน และกระจายพื้นไฟที่ติดตัวเอง เราจะได้หนึ่งกระจายไฟแล้วก็สองคือจะกระจายน้ำแข็งจากมอนที่ติดได้ สองทางแต่ ยากนะ setup แบบบอกกันเลย ยากนะให้ตัวเราติดไฟให้ตัวให้ตัวศัตรูติดน้ำแข็งมันจะกระจายสองธาตุแค่นั้นแหละ แต่บอกให้นะยากยากมาก โคตรโคตรของการ setup แม่งเลย
甘い
เพราะไฟมันนำน้ำแข็ง
風よ。桜吹雪。はっ、雪を前。
ปึ๊บ
あたしは
踊りなさい。
อันนี้
雲が借りなく時。
完成した。これが運命です。集中。
ปึ๊บ
神里流、消滅。
สวย
甘えたにゃ。
ไม่มุดแล้วหรอ ผมรอพี่มุดอยู่นะ
雪を前、
รอพี่มุดอยู่นะ
桜吹雪。
จบ ผมใช้บริการครับรูมนี้โอเคเสร็จหนึ่ง เสร็จไปอีกหนึ่งอดี
ベニー冒険団。
刀は技を支え。
เอ๊ะเชฟการครับลืมเนี่ยของมาครับ
これが旅人さんの普段の暮らしですか。
ไปไอดีสอง